สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ MaoGaming ครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นปืนหนักนะครับ Heavy Bowgun นะครับ ก็มาเริ่มกันเลยนะสำหรับเจ้าปืนหนักเนี่ยว่ามันจะมีอะไรบ้างนะครับดูจาก control ในเมนูก่อนนะครับ กด R2 นะครับเพื่อที่จะยิงปืนออกไปนะครับกด L2 ค้างไว้แล้วกด R1 มันก็จะเป็นการ ยิงกระสุนนะครับที่สามารถกดค้างได้นะเป็นกระสุนคล้ายๆ grenade ของปืนเล็กนั่นแหละ นะอันนี้กดค้างได้นะแต่ว่าตอนผมเล่นนะผมชุลมุนผมลืมกดค้างทุกทีเลยนะแต่ว่าจากภาพประกอบมันก็บอกอยู่แล้วว่ากดค้างได้นะครับกดสามเหลี่ยมเพื่อ reload กระสุนกดค้างเพื่อ reload กระสุนทุกชนิดที่เราใช้หมดนะ ไอ L2 และกด R1 เอาไว้ยิงจุดอ่อนนะก็ focus mode นั่นแหละนะครับส่วน สามเหลี่ยมเนี่ยเอาไว้ reload กระสุนต่างๆและกดค้างไว้ได้นะครับ Energy Mode นะครับก็เป็นโหมดพิเศษที่เพิ่มมาในภาคนี้ครับก็คือ กดวงกลมเพื่อเปลี่ยนเป็นกระสุนปืนกลนะแล้วก็ไอกระสุนปืนกลเนี่ยสามารถที่จะ เปลี่ยนเป็น ยิงเป็นกระสุนเป็นไวเวิร์นได้ด้วยนะเป็นยิงระเบิดได้ด้วยนะด้วยการกดสามเหลี่ยม ค้างหรือเปล่านะสามเหลี่ยมค้างได้นะครับคือโหมดเนี้ยมันจะมีโหมดปืนกลแล้วก็เปลี่ยนเป็นชาร์จยิงได้ด้วยนะครับส่วนการ์ดนี่คือกดวงกลมกับสามเหลี่ยมโดยปกติแล้วปืนหนักเนี่ยอยู่เฉยมันก็จะมี auto guard อยู่แล้วแต่เราจะการ์ดเองก็ได้ด้วยการกดวงกลมสามเหลี่ยมซึ่งจะมีโอกาสมี perfect dot นะครับperfect guard นะครับเขาเรียกว่า เป็น perfect guard ที่ ประโยชน์คือถ้าคุณติด perfect guard อ่ะมันจะมีการแบบกด ถอยหลังได้อะไรเงี้ยแต่ผมก็ไม่เคยใช้นะไอ้ perfect guard เนี่ยเพราะว่ามันประโยชน์มันไม่ค่อยคุ้มกับไปการแลกเท่าไหร่ให้มัน guard auto ดีกว่านะครับก็คืออยู่เฉยนะ อันนี้คือเลือกกระสุนครับกด L1 แล้วก็กดสามเหลี่ยมหรือกดกากบาทเพื่อเลือกกระสุนปืนนะครับ เหมือนกับปืนเล็กนั่นแหละอันนี้ก็เป็นการขยายความนะว่าโหมดพิเศษคือกดวงกลมเนี่ยเป็น Ignition Mode นะครับ ก็คือเป็นโหมดยิงปืนกลตึงๆเนี่ยมันก็จะใช้แล้วก็เกจพลังมันก็จะลดลงไปและพอปิดเดี๋ยวมันก็ค่อยๆขึ้นมาจากการที่เราต่อสู้ด้วยการยิงปืนธรรมดาหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับนี่เรายิงศัตรูด้วยปืนนู่นนี่นั่นเยอะเนี่ยเกจนี้ก็จะขึ้นเร็วขึ้นแล้วก็วนลูปไปนะครับใช้เกจแล้วก็ใช้แล้วก็ปิดแล้วก็ใช้เกจแล้วก็ปิดแล้วก็ย้ำอีกทีว่าโหมดเนี้ยมันจะมีกระสุนอยู่2รูปแบบนะครับแล้วก็เดี๋ยวมันจะอธิบายข้างล่างไอ้เรื่องของการ์ดครับไอ้ปืนหนักเนี่ยมันจะแตกต่างจากธนูหรือว่าไอ้ปืนเล็กตรงที่มันสามารถการ์ดได้เหมือนเรามีโล่ติดปืนนะครับอันนี้ก็เป็นจุดเด่นสำคัญที่ ผมว่าไม่เหมือนอีก 2 ชนิด แล้วก็ผมชอบตั้งแต่ภาคที่แล้วแล้วนะครับ เนี่ยไอ Ignition Mode ที่กดวงกลมเปลี่ยนกระสุนเนี่ยมันก็จะมีกระสุน 2 รูปแบบ อันแรก Wyvern Heart ก็คือปืนกลนะครับ แล้วก็เราก็จะยิงปืนกลด้วยการกด R2 ครั้ง ยิ่งเรายิงแช่นานก็จะยิ่งแรงขึ้นนะครับ Wyvern Counter ก็เป็นกระสุนอีกชนิดหนึ่งกดสามเหลี่ยมค้างเพื่อที่จะเอาไว้ยิงเป็นเหมือน เป็นอะไรล่ะ เป็นระเบิดอ่ะ เป็นกระสุนระเบิดออกไปนะครับ ซึ่ง ก็แรงมากๆนะครับผม อันนี้ก็ เป็นที่ L2 และกด R1 นะครับ เอาไว้ยิงจุดอ่อนนะครับ เอาไว้ยิงเป็นจุดอ่อน แล้วก็จะทำให้ ยิงจุดอ่อนแล้วก็มันก็จะระเบิดออกมานะครับ ในส่วนของ Wyvern Counter จริงๆ คือมันทำให้ศัตรูแบบกระเด็นออกไปได้ด้วยนะ แต่ว่าผมไม่ค่อยแบบใช้ยังไม่ถูกจังหวะเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็มาดูoption คำอธิบายอีกส่วนหนึ่งนะครับของ Tutorial นะครับเขาก็สอนวิธีการ นู่นนี่นั่นของปืน อันนี้ก็บอกว่าระยะหวังผลของปืนเนี่ยก็ต้องให้เป้าเป็นสีส้ม ก็คล้ายๆกับธนูคล้ายๆกับปืนกลเล็กนะครับ อันนี้เขาให้ดูว่า Wyvern Heart เป็นกระสุนอะไร ก็กดวงกลมแล้วก็กดยิง R2 ครั้งก็เป็นปืนกลนั่นเอง นะก็คือยิ่งคุณยิงจุดอ่อนนานเท่าไหร่นะครับกระสุนจะยิ่งแรงขึ้นเรื่อยๆ ตามเวลาที่คุณแช่ไว้นะครับ อันนี้ก็เป็น Wyvern Counter นะครับ คือเป็น เมื่อคุณกดวงกลมเปลี่ยนเป็นโหมดปืนกลแล้วนะให้กดสามเหลี่ยมค้างได้ด้วย คุณก็จะเป็นการชาร์จยิง แล้วไว้เคาน์เตอร์การโจมตีของมันแบบเท่แล้วก็สะใจมากๆ แต่ผมใช้ไม่ติดเท่าไหร่เพราะผมไม่ค่อยเก่งเรื่องจังหวะ parry เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าถือว่าเป็นอีกทางเลือกที่ทำให้ ปืนใหญ่เนี่ยไอปืนหนักเนี่ยมันครบเครื่องนะครับ การ์ดได้ parry ได้นะ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าเราจะเลือกเป็นสายไหนนะครับ ใช้ได้ทั้งคู่นะครับ ทั้งสองอย่างคืออยู่ในโหมดเดียวกันน่ะแต่ว่าปุ่มมันต่างกันนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เหมือนเมื่อกี้นะครับ ไอ Wyvern Counter Ignition เนี่ยก็คือกดสามเหลี่ยมค้างนะครับ เพื่อที่จะรอมอนตี คือมันกดค้างแช่ไว้ได้ระยะเวลาหนึ่งเลยทีเดียวนะไม่จำเป็นจะต้องรีบปล่อย ส่วน ต่อไปนะครับ Perfect Guard นะครับ ก็คือกดสามเหลี่ยมวงกลมครับ ถ้าคุณการ์ดสำเร็จเราจะเหมือน step ถอยหลังมาได้ระยะหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งก็ไม่ง่ายนะ อันนี้ก็เป็นการสอนยิงจุดอ่อนครับ กด focus mode แล้วกด R1 ยิงจุดอ่อน แล้วก็ จุดอ่อนเนี่ยก็คุณไม่จำเป็นต้องใช้ R1 ยิงก็ได้ ยิงปืนธรรมดาก็ได้ มันก็จะแรงขึ้นกว่าปกติ แล้วยิงไปสักพักแผลก็จะ ปิดไปนะครับเนี่ยคุณจะใช้ focus mode แล้วก็กด R1 ก็ได้เหมือนกัน แล้วก็อย่าลืมว่าไอเนี่ยมันชาร์จยิงได้นะ กด R1 ค้างได้ แต่ว่าตอนไปสู้หรือว่าไปลุยผมลืมกดค้างทุกทีเลยนะครับ แต่ว่านั่นแหละมันเป็นกระสุน grenade คล้ายๆกับ ไอตัว ไอตัวนั่นน่ะ ไอตัวปืนเล็กกันนะครับผม ต่อไปครับก็จะเป็นการแปลกระสุนนะครับกระสุนทุกอย่างเนี่ยมันน่าจะเหมือนกันนะ ปืนกลหนักหรือปืนกลเบาเนี่ยก็น่าจะเหมือนกันครับว่ามันมีอะไรบ้างครับเราสามารถที่จะเติมกระสุนด้วยการกด restock all ได้นะ มันก็จะ restock ทุกอย่างนะครับแล้วไอ้กระสุนพิเศษแต่ละชนิดมันมีอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะมาแปลให้ฟังมีเยอะอยู่นะเนี่ยนะแต่ว่ามันก็เหมือนจะเยอะแต่เข้าใจไม่ยากหรอกอันนี้คือกระสุนยิงธรรมดา ไม่มีวันหมดครับก็ยิงธรรมดานั่นแหละกระสุนธรรมดายิงปุ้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 งเหมือนกระสุนปืนทั่วไปนะครับเป็นกายภาพทั่วไปอันนี้กระสุนทะลุนะมันก็จะทะลุเป็นแนวยาวคล้ายๆธนูทะลุเป็นแนวยาวเราต้องยิงตามลำตัวแนวยาวของมอนสีเขียวคือลูกซองอันนี้คือกระสุนตัด sticky กระสุนติดแล้วก็จะระเบิดคัตเตอร์เป็นกระสุนพุระเบิด นะซึ่งใช้ใน beta ไม่ได้น่าเสียดาย Wyvern คือกระสุนชาร์จยิง poison เป็นกระสุนยิงแล้วก็มีโอกาสมอนติดพิษอันนี้มอนมีโอกาสช็อตเหน็บชา แล้วก็อันนี้มอนมีโอกาสหลบนะครับ ส่วนอันนี้เป็นกระสุนธาตุไฟสำหรับมอนแพ้ไฟธาตุน้ำธาตุน้ำแข็ง แล้วก็ธาตุสายฟ้าธาตุมังกรแล้วก็อันนี้คือเป็นกระสุน buff มันจะวางที่พื้นแล้วก็เป็นควันเป็นอันนี้เป็นฮิวเลือดนะครับ demon คือ อันนี้ฮิวเลือดนะมันจะเป็นควันที่พื้นอันนี้คือ buff เพิ่มพลังโจมตีเป็นควันที่พื้นเหมือนกันแล้วก็เป็นควันที่พื้นเพิ่มเกราะนะครับอันนี้ครับ ส่วนอันล่างนะครับมันเป็นที่ไม่ใช่เกี่ยวกับ damage นะครับ ไอมี damage หรือเปล่าไม่แน่ใจนะอันล่างนะครับ Exhaust ข้างล่างเนี่ยอันนี้ทำให้ศัตรูเหนื่อยนะครับแล้วก็อันสุดท้ายคือเป็นยาสลบ นะยาสลบไม่ใช่ยาสลบ sleep นะหมายถึงว่าถ้าศัตรูมันโดนกับดักแล้วยิงอันเนี้ยมันก็เหมือนแบบ เราจะจับมอนจับเป็นได้อย่างเงี้ยอันนี้มันเอาไว้จับเป็นมอนนะ ต้องให้มอนมันใกล้ตายเป็นกระโหลกขึ้นแล้วใน ดูมัน minimap มันกระโหลกขึ้นแล้วแล้วก็วางกับดักแล้วก็ยิงกระสุนเมื่อกี้ก็จะจับเป็นมอนได้สำหรับมอนบางชนิดนะครับ จากนี้ไปผมก็จะบรรยายไปเรื่อยๆว่าไอ้เจ้าปืนใหญ่เนี่ยมันทำอะไรบ้างกับ ไอ้ตัว gameplay ที่ผมลองไปสู้นะครับ คือจุดเด่นหลักๆเลยนะครับคือมันเหมือนเป็นแท้งนะแล้วก็เป็นปืนกลหนักสมชื่อคือคุณสามารถที่จะยิงปืนกลได้นะครับด้วยการเปลี่ยนวงกลมนะฮะหรือว่าคุณจะกดค้างด้วย วงกลมแล้วก็กดสามเหลี่ยมค้างก็ได้เพื่อที่จะรอเคาน์เตอร์มอนนะแต่เนี่ยผมจังหวะยังไม่ได้เนี่ยมันจะชาร์จอย่างเงี้ย แล้วก็พอจังหวะที่มอนจะตีคุณก็ปล่อยยิงออกไปมอนก็จะถูกสะท้อนกลับไปเขาเรียกว่าเป็นออฟเซตนะครับการยิงออฟเซตนะครับ หรือจังหวะจุดอ่อนคุณก็สามารถกด focus mode แล้วกด R1 ได้ซึ่งจะมีอยู่3นัดแล้วมันจะค่อยๆ cooldown นะแล้วก็ใช้ได้เรื่อยๆนะครับ นะอันนี้ก็เป็นพวกกระสุนธรรมดานะครับที่สามารถมีให้เปลี่ยนเรื่อยๆตามปืนนะครับปืนแต่ละชนิดก็จะมีกระสุนให้ลองต่างกันนอกจากนี้กาดไปเนี่ยก็จะมีโอกาสเกิด power clash ที่เป็นการดันปะทะมอนเท่ๆได้แต่ก็ไม่ได้มีท่าที่จะเอาไว้ยิงตามแต่อย่างใดนะแต่ก็แค่นี้ก็เท่มากพอแล้วคุณก็ใช้ เคาน์เตอร์ไอ้ปืนอันนี้ออฟเซตเนี่ย นะกดวงกลมแล้วก็สามเหลี่ยมค้างได้นะซึ่งก็แรงแล้วก็ใช้พลังงานไม่เยอะครับผมสะใจมากๆนะครับสิ่งที่เป็นจุดเด่นของอาวุธประเภทปืนและก็ธนูเนี่ยคือมันสามารถที่จะใช้ยิงบนหลังสัตว์ขี่ของเราได้ดีมากๆด้วยนะฮะ ถึงแม้ว่ามันจะทำให้ความแรงของกระสุนมันจะไม่แรงเท่าตอนอยู่ที่พื้นก็แล้วแต่แต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยมันก็ดีกว่าพวกอาวุธที่ยิงระยะประชิดสู้ระยะประชิดนะครับผมเนี่ยดูดิคือสามารถที่จะช่วยเข้าทำจัดการมอนแล้วก็หนีนะครับยิงไปหนีไปหรืออะไรก็ได้นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเรามีเพื่อนนัวนัวนัวอยู่ไอสายปืนเนี่ยก็คอย support อยู่นอกวงก็ยังได้นะในขณะที่เพื่อนที่ระยะประชิดเขานัวๆกันอยู่ผสมผสานกับกับดงกับดักต่างๆเนี่ยเห็นไหม ทั้งลุกและรับขึ้นขึ้นลงลงเนี่ย เรียกว่า sync กับไอตัวสัตว์ขี่ได้ดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็ เวลาคุณไปปะทะกับมอนเนี่ยครับเนี่ยเห็นไหม คุณไม่ต้องกลัวเลยนะครับว่ามอนมันจะเกรี้ยวกราดยังไงเพราะว่า คุณเนี่ย สามารถที่จะกาดได้ตลอดเวลาแต่ว่าการกาดเนี่ยเงื่อนไขคือคุณอย่าขยับ ไม่ใช่สิคุณขยับได้แต่คุณอย่า reload คุณอย่าอยู่ในแอนิเมชันอะไรต่างๆนะครับไอ้กระสุนปืนกลเนี่ยถ้าคุณแช่อยู่นั่นนะเนี่ยเห็นไหมผม reload อยู่เนี่ยมันเลยโดนนะครับ เนี่ย ถ้าคุณไม่มั่นใจหรือคุณแอนิเมชันค้างอยู่คุณก็กลิ้งหลบก็ได้นะแต่ถ้าคุณจัดจังหวะถูกต้องฝึกนิดนึงคุณจะรู้เลยว่าจังหวะไหนเราควรหยุดยิงจังหวะไหนเราควรจะหยุด reload นะครับอย่ายิงเพลินแค่นั้นแหละนะแล้วเราใช้สิ่งแวดล้อมหรือว่ากับดักให้เป็นประโยชน์อันนี้พูดถึงถ้าเราเล่นคนเดียวนะถ้าเล่นกับเพื่อนคงไม่มีปัญหานะครับแล้วก็ระหว่างนี้ก็ถ้ามอนติดกับดักอะไรคุณก็ใช้ปืนกลยาวๆเพราะว่ามันยิ่งแช่ก็คือมันจะยิ่งแรงครับสังเกตตัวเลขที่มันขึ้นมาก็ได้จากปกติ 5-6 หน่วยกลายเป็น 10 หน่วยเนี่ยเห็นไหมยืนกาดยืนสู้ได้เลยครับ คือเป็นความรู้สึกดีทุกครั้งตอนที่เรากันการโจมตีใหญ่ๆของมอนได้พวกระดับบอสเนี่ยแล้วก็พอมันเผยจุดอ่อนนะคุณใช้ grenade ยิงเลย นะเปิดโฟกัสหมดแล้วก็กด R1 ยิงจากระยะไกลเลยไม่ต้องไปใกล้ๆครับสบายครับ แล้วก็ถ้าคุณจัดจังหวะถูกต้องคือคุณยืนสู้ได้เลยครับ คือ เอาจริงๆคือสิ่งที่มันทำให้อันนี้คือผมกัดจังหวะผิดนะแล้วก็เวลาคุณกัดจังหวะผิดเนี่ยคุณรีบเรียกสัตว์เลี้ยงเลยไอสัตว์ขี่เนี่ยมันจะทำให้เราแบบกลับไปฟื้นฟูกินยาแล้วก็หาโอกาสกลับมารุกต่อได้ครับซึ่งภาคเก่าๆเนี่ยทำไม่ได้นะภาคเก่าๆคือเมื่อคุณพลาดเนี่ย ไอ้ปืนหนักเนี่ยมันก็จะแบบแทบจะ ไม่รอดเอาชีวิตไม่รอดเลยกลับมาฟื้นฟูยากมากเนี่ยแต่ดูสิคือในภาคเนี้ยมัน ถ้าเกิดว่าเราพลาดปุ๊บเราก็มีสัตว์ขี่มาช่วยฟื้นฟูอย่างรวดเร็วหรือว่าถ้าเราอยากจะหนีเราอยากจะเคลื่อนที่อย่างรวดเร็วเราก็มีสัตว์ขี่ในการที่จะมาช่วยอย่างมีประสิทธิภาพคือลดจุดด้อยของไอ้คลาสนี้ในภาคนี้ไปได้เลยไอ้เจ้าสัตว์ขี่นี้ครับ สมมติว่าผมเลือดจะหมดแล้วอะไรเงี้ยปกติถ้าเป็นภาคที่แล้วเนี่ยผมก็ต้อง แบบเก็บอาวุธใช่ไหมแล้วก็เติมเลือดด้วยตัวเองอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่อันเนี้ยเราเรียกสัตว์ขี่มาเห็นป่ะ ไม่ต้องมานั่งเสี่ยงอะไรอะครับผม ซึ่งตรงนี้ผมมองว่าเดี๋ยวเกมมันจะรับมือด้วยการที่มันจะมาให้เราใช้สัตว์ขี่ในบางจังหวะบาง map แน่นอนอันนี้ผมเดาใจผู้พัฒนาเลยมัน spoil เราให้เรารู้สึกว่าเรา อะไรล่ะเราติดมันอะนะครับเราติดมันแล้วก็ช่วงหนึ่งหรือมอนบางตัวเนื้อเรื่องบางช่วงเดี๋ยวมันจะไม่ให้เรามีสัตว์ขี่ผมเชื่ออย่างนั้นนะ สิ่งที่ ผมมองว่า เป็น feeling ของการใช้ปืนใหญ่เนี่ยนะก็คือเหมือนเราเป็น Terminator หรือเป็นคนเหล็กครับคือเราจะปะทะตรงๆเราจะช้าๆเราจะปะทะตรงๆเราจะไม่มีความพลิ้วไหวถ้าเกิดให้เปรียบเทียบเป็นตัวละครในหนังก็ ถ้าจะเล่นธนูเนี่ยคุณเป็นเหมือนเป็นเลโกลัส คือคุณปะทะไม่ได้แต่คุณหลบหลีกได้คุณพลิ้วได้ถ้าเขาตีไม่โดนถึงแม้เราจะโดนทีเดียวตายแต่เขาถ้าบอสตีเราไม่โดนก็ไม่มีประโยชน์นะ นั่นแหละเป็นเลโกลัสครับส่วนปืนกล เล็กเนี่ยเหมือนเราเป็นเหมือนหน่วยรบพิเศษคือเราจะต้องอยู่ในระยะที่อยู่ในระยะอันตรายของมอนแต่ว่าเราก็แบบลุกและรับในจังหวะที่แบบบุดหวิดบุดหวิดเท่ๆเหมือนเราเป็นหน่วยซิลอะไรบางอย่างนะครับ ส่วนไอ้ปืนกลหนักเนี่ยเหมือนเราเป็นคนเหล็ก Terminator ครับคือเราพุ่งไม่ใช่พุ่งสิเราหันหน้าประชันกับบอสประชันมอนได้เลยเนี่ยแล้วก็แบบบอสยิงอะไรมาคือถ้าเกิดว่าจังหวะเรากะได้นะคือเราไม่ต้องกลัวครับต่อให้เป็นท่าใหญ่ท่าอะไรคือในเกมเนี่ยมันจะมีท่าที่เรากันไม่ได้มากๆแบบกันไม่ได้แน่นอนอ่ะมีจริงๆแต่ว่าส่วนใหญ่มันกันได้อยู่แล้วครับเนี่ยส่วนใหญ่มันกันได้อยู่แล้วถ้าเราไม่อยู่ในจังหวะแอนิเมชันหรือว่าจังหวะที่เรา reload อยู่นะครับไอการขี่ข้างบนก็ไม่มีอะไรครับมีแอนิเมชันเท่ๆไม่ได้มี trick เทคนิคอะไรเหมือนอาวุธอะไรบางชนิดจริงๆก็ทุกชนิดก็ไม่มีอะไรหรอกนะฮะมันก็คือกด R1 รัวๆไปก็แทงได้เผยจุดอ่อนให้เยอะๆแค่นั้นเองนะครับ พอรู้ว่ามันจังหวะที่มันกำลังจะมาตีเราเราก็แค่หยุดยิงฮะข้อควรระวังคืออย่าไปเนี่ยยิงเพลินนะครับหรือว่าอย่าไปโลภนะครับหรือว่า อย่าไป ยิงจนถึงจังหวะกระสุนหมดแล้วมันจะ reload อัตโนมัติครับพอมันแดงระยะไกลๆก็ไม่ต้องอะไรครับตั้งป้อมกด L2 แล้วยิง R1 ไปเลยครับ มันก็จะเป็นการยิง grenade ไปแล้วก็มอนก็จะทรุดแต่อย่าลืมว่ามันชาร์จได้ผมลืมทุกทีเลยนะอย่าลืมว่ามันชาร์จได้นะครับ เนี่ยถ้าเกิดคุณไม่มั่นใจว่าเอ๊ะมอนมันอะไรเราอยู่หรือเปล่านะเราก็สามารถที่จะ กดการ์ดไว้ก่อนนะครับกดการ์ดไว้ก่อน อันนี้ก็เป็นจังหวะที่บุดหวิดนะครับ เนี่ยมอนมันชาร์จปุ๊บเนี่ย กดหยุดยิงคุณจะเดินได้ไม่มีปัญหานะ คุณจะเดินก็ได้ไม่มีปัญหาคุณแค่หยุดยิงพออันนี้คือผมใช้ grenade ยิงไปที่จุดอ่อนของมันอีกแล้วมันก็จะทรุดนะครับเราก็เข้าไปเพื่อที่จะหาจังหวะเข้าทำต่อนะ แล้วก็ถ้ามอนเกรี้ยวกราดนะครับคุณก็พยายามที่จะหาจังหวะที่จะ กาดนะครับถ้าเกิดพลาดก็เรียกน้อง เติมเลือดลุยต่อ ไอ้ท่าเนี่ยออฟเซตเนี่ยผมทำไม่สำเร็จสักทีนะไอ้ออฟเซตเนี่ยไอ้ท่าชาร์จยิงนะครับกดวงกลมแล้วก็ชาร์จยิงเนี่ยมอนชาร์จปุ๊บคุณอยู่เฉยๆครับเลือดลดไม่เยอะครับนิดเดียวเองแล้วก็ในอนาคตถ้าคุณเล่นไปมันจะมี mod ทำให้แบบการ์ดแล้วเลือดไม่ลดการ์ดแล้วแข็งขึ้นอีกนะครับ จริงๆ auto guard ผมจำไม่ได้ว่าภาคที่แล้วมันจะต้องใส่ mod หรือเปล่าแต่ว่าภาคที่แล้วผมใช้การ์ด ใช้ปืนใหญ่ไอ้ปืนหนักเนี่ยเป็นหลักเลยในภาคที่แล้วสาเหตุที่ใช้เป็นหลักเพราะว่ามันเข้าชนมันแทงได้แล้วก็มันมีโล่นี่แหละ นะครับมันเป็นสาเหตุที่ผมรู้สึกว่า มันสะใจดีนะครับ แล้วก็มันไม่ต้องกลัวว่าเอ้ยฉันจะต้องแบบลุกลี้ลุกลนผมไม่ชอบความลุกลี้ลุกลนเนี่ยผมชอบความแบบว่าเอาอยู่ความแบบรับมือไหวฉันสู้ได้อะไรอย่างเงี้ย ผมไม่ชอบความลุกลี้ลุกลนที่จะต้องแบบกระเสือกกระสนวิ่งอะไรเงี้ยนะ พอเราใช้สิ่งแวดล้อมให้เป็นประโยชน์พอมอนซุดก็เหมือนเดิมครับเนี่ยเราก็ยิงรัวๆสังเกตที่ตัวเลขครับมันจะค่อยๆขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆตอนที่คุณแช่นะครับ แล้วก็เราก็ต้องพยายามเล็งให้เป้ามันเป็นสีส้มตลอดแล้วก็เล็งไปที่จุดอ่อน หรือไปจุดที่มันบอบบางที่สุดเช่นหัว หรือจุดที่มันเป็นสีส้มต่างๆนะครับจังหวะที่มันเกรี้ยวกราดก็พยายามหันหน้าไปทางมอนแล้วก็หาจังหวะเนี่ยนะจังหวะอย่างนี้ก็อย่าไปยิงครับอย่าไปยิงครับแล้วมันก็จะกาดโดยอัตโนมัติเลยแล้วก็พยายามยิง grenade สวนคืนจังหวะที่จุดอ่อนมันเผยแค่นี้ครับ ง่ายๆเรียบง่ายครับไม่ยุ่งยากครับผมเกจพลังก็คือเกจพลังสีฟ้าๆที่มันจะแบบ ค่อยๆขึ้นเมื่อคุณยิงกระสุนเปล่าๆไปเรื่อยๆตอนที่ยังไม่ได้ใช้โหมดนี้นะแต่พอ คุณสู้ไปอ่ะแป๊บเดียวก็เต็มครับแป๊บเดียวก็เต็มไม่นานครับ คุณกะจังหวะแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ใช้ได้เนี่ยใช้ได้อีกแล้วเห็นไหม แล้วพอมอน stun มอนอะไรคุณก็ยิงแช่ไปแย่แล้วก็พอมอนสวนมาคุณก็หาจังหวะหลบหรือจังหวะ auto guard เท่านั้นเองเนี่ยอันนี้ผมก็รอที่จะกาดยังไม่ reload นะครับ ประมาณนี้ครับสำหรับปืนหนักนะครับ ในช่วงสุดท้ายนี้ผมก็ ขอบอกว่าปืนหนักนี้นะครับมันก็เป็นปืนที่ เรียกว่า ชนมอนได้นะครับอาจจะไม่พลิ้วไหว อาจจะมีจังหวะหน่วงจังหวะหนักฟื้นฟูช้าเมื่อล้มลงเมื่อพลาดแต่ว่าแก้ทางด้วยการเรียก ไอตัวน้องที่สามารถเรียกมาขี่ได้ตลอดเวลาแม้กระทั่งตอนที่คุณล้มนะครับซึ่งมันก็คล้ายๆกับ อาวุธระยะประชิดที่มันมีความหนักนั่นแหละแต่ว่ามันมีน้องมาช่วยกลบจุดอ่อนตรงนี้รวมถึงตอนที่คุณเลือดเหลือน้อยและอยากจะไปเติมเลือดไม่ต้องเก็บอาวุธและก็อะไรอย่างเชื่องช้านะครับคุณเรียกน้องมาแล้วก็ให้น้องพาไปฟื้นฟูได้เลยจังหวะที่คุณป้องกันก็ ง่ายๆครับก็แค่หันหามอนแล้วก็ไม่ต้อง reload ไม่ต้องมีแอนิเมชันแต่คุณเดินได้คุณก็สามารถชนกับมอนได้แทบทุกท่วงท่าและแม้กระทั่งท่าใหญ่อย่างที่คุณเห็นในคลิปนี้ก็ตามเพียงแต่ว่าเลือดคุณจะลดนิดหน่อยแต่เดี๋ยวค่อยฟื้นฟูเอาก็ได้นะครับ ถ้ายิงปืนกลนะครับกดวงกลมแล้วก็กด R 2 ครั้งยิ่งยิงแช่นานมันก็จะยิ่งแรงนะครับหรือคุณจะกดสามเหลี่ยมค้างก็ได้มันก็จะกลายเป็นการใช้กระสุนออฟเซ็ตหรือว่ากระสุนชาร์จยิงเพื่อที่จะเอาไว้เคาน์เตอร์มอนก็จะหงายเงิบกลับไปถ้าถูกจังหวะสุดท้ายจังหวะ parry พอดีนะครับ มีประมาณนี้แหละกระสุนปืนใหญ่ไอ้ปืนใหญ่เนี่ยมันไม่ได้มีอะไรนะครับ focus mode ก็ L2 R1 นะมีกระสุน3นัดที่จะ cooldown ได้แล้วก็กดค้างไว้ ชาร์จยิงได้ด้วยนะครับเวลายิงไปก็ระยะหวังผลก็คือให้เป้ามันเป็นสีส้มมีเท่านี้กระสุนบางชนิดก็จะมีจำกัดบางสนุนบางชนิด ไม่จำกัดนะครับกระสุนที่มีจำกัดอ่ะเดี๋ยวพอเล่นเกมเต็มเต็มเนี่ยเราก็ต้องไปซื้อเอาบ้างละหรือว่าเราต้องไปฟาร์มวัตถุดิบเพื่อมา craft บ้างละไอ้ตรงนี้ก็อาจจะเป็นข้อจำกัดที่จะทำให้อาวุธประเภทปืนเนี่ยมันอาจจะ ดูลำบากกว่าพวกอาวุธประเภทระยะประชิดที่มันไม่มีข้อจำกัดเรื่องของหมดอะไรแบบนี้นะครับใช้กับดักให้เป็นประโยชน์ก็จะทำให้อาวุธประเภทปืนเนี่ยสามารถยิงแช่หรือทำ damage ได้ดีโดยไม่ต้องพะวงอะไรมากนะครับ โอเคขอเวลา3นาทีสุดท้ายนะครับเพื่อเป็นการขอบคุณท่านผู้ชมนะครับด้วยความที่ อาวุธปืนหนักเนี่ยมันเป็นอาวุธชิ้นสุดท้ายที่ผมทำไกด์แล้วก็เป็นช่วงที่ผมอัดไว้ก่อนที่ beta จะปิดที่ผมพูดอัดหรือว่าอธิบายเนี่ย beta ปิดแล้วนะครับงั้นขอทิ้งท้าย ในจังหวะที่มันเป็นอาวุธสุดท้ายอาวุธชนิดสุดท้ายเนี่ยว่าขอบคุณทุกคนที่มาดูไกด์นะครับแล้วก็คอมเมนต์กันถึงแม้ว่าไกด์แต่ละไกด์เนี่ยผมจะพูดมากเป็นโอ้โหบางทีก็เกือบเป็นชั่วโมงนะครับก็ยังมีคนมาดูมาไลค์มาคอมเมนต์อยู่ขอบคุณมากๆถึงแม้ว่า beta จะปิดแล้วนะครับผมขอโทษด้วยที่อาจจะทำไม่ทันทุกชนิดตอนที่สมัย beta ยังเปิดอยู่บางคนก็เลยอาจจะไม่ได้ลองด้วยตัวเองอาจจะไม่เห็นภาพเพราะว่าไม่ได้ลองด้วยตัวเองแต่ว่าเดี๋ยวผมเชื่อว่าเดี๋ยวตอนมกราหรือว่าใกล้ๆเกมเปิดเดี๋ยวจะมี beta สุดท้ายอีกรอบหนึ่งอย่างแน่นอนอันนี้ผมคิดเอานะหรือถ้าไม่มีจริงๆอ่ะตอนตัวเกมเต็มมาเนี่ยแล้วมาลองหรือว่ามาดูอีกรอบนึงมันน่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านในตอนนั้นนะครับแล้วก็ ที่ผมทำถึงแม้ว่า beta จะหมดไปแล้วเนี่ยผมเชื่อว่ามันจะมีประโยชน์มากๆตอนที่สมัยเกมเปิดหวังว่าในสมัยเกมเปิดทุกท่านจะไม่ลืมคลิปผมที่ผมทำไว้14ชนิดนี้นะครับรวมถึงหวังว่า YouTube มันจะไม่ดันจมไปในตอนนั้นนะ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวถ้าตัวเกมเต็มมาเนี่ยผมมีไกด์อะไรเพิ่มเติมนี่ก็เดี๋ยวผมก็จะทำเพิ่มนะพวกระบบพื้นฐานอะไรพื้นฐานดูเหมือนว่าภาคนี้จะมี มือใหม่หรือว่าหน้าใหม่ที่แบบไม่เคยเล่นมอนฮันมาเลยค่อนข้างเยอะนะครับซึ่งภาคนี้ถึงแม้ว่ามันจะง่ายมันจะมีสิ่งอำนวยความสะดวกมันจะอะไรมากมายแต่ว่ามันก็ไม่ได้ถึงขั้นแบบเริ่มจากศูนย์ให้มือใหม่เข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างโดยเฉพาะเรื่องของระบบพื้นฐานเนี่ยที่เหมือนเขารู้ว่าแฟนมอนฮันเขาเล่นอยู่แล้วเนี่ยรู้อยู่แล้วเนี่ยเขาเลยไม่ได้มา แบบอะไรล่ะมาจับมือทำตั้งแต่แรกอะไรขนาดนั้นเลยนะครับ ดังนั้นไอ้ตรงเนี้ยก็เป็นหน้าที่ของผมที่จะมาอธิบายแต่อย่างไรก็ตามถ้าใครที่รอไม่ไหวนะครับก็สามารถที่จะไปดู มอนฮัน World หรือว่า Iceborne ผมทำไกด์คล้ายๆแบบนี้ให้ตั้งแต่แรกแบบ ตั้งแต่แบบ จับมือทำตั้งแต่แรกเลยนะครับสามารถไปดูอันนั้นเพื่อเป็นการเอามาประยุกต์ในภาคนี้แล้วก็มันมีอะไรหลายๆอย่างที่คล้ายคลึงกันสามารถที่จะไปดูอันนั้นเป็น พื้นฐานไว้ก่อนได้เลยแก้เหงาได้เลยเนาะแล้วก็อีกสัก 2-3 เดือนนี้เราก็จะมีตัวเกมเต็มมาพอตัวเกมเต็มมาเนี่ยเราก็จะสามารถ มาคุยกันนะครับหรือว่ามาร่วมตี้มาร่วมคิวมาร่วมอะไรก็แล้วแต่ได้เลยนะตอนนั้นมันแน่นอนนะครับส่วนในเรื่องของการรีวิวว่าไอ้ภาคเนี้ยมันสนุกไม่สนุกยังไงผมชอบอาวุธไหนอาวุธไหนเป็นยังไงโดยรวมเนี่ยเดี๋ยวผมคิดว่าผมจะทำเป็นคลิปแยกเมื่อไหร่ไม่รู้นะเพราะช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยว่างนะครับตอนนั้นก็อาจจะเป็นสิ่งที่เรามาดูกันภาพรวมนะครับแล้วก็ผมก็จะได้รีวิวอะไรรวมๆทั้งส่วนของอาวุธและก็ส่วนของ ตัวเกมเลยกันแล้วกันนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นการโม้นะครับในช่วงท้ายของ ตัวอาวุธนี้เพราะว่ามันเป็นอาวุธชนิดสุดท้ายแล้วอาวุธมันไม่มีอะไรอ่ะมันเข้าใจง่ายไม่ยากนะครับเป็นอาวุธที่ เหมาะกับสายถึกสายทนนะครับ สำหรับคลิปนี้ MaoGaming ขอลาไปก่อนสำหรับ มอนฮัน Wilds นะครับแล้วพบกันใหม่ตอนเกมเปิดหรือ beta หน้านะครับใครยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามฝากด้วยใครยังไม่ได้ กด ติดตามฝากด้วยใครยังไม่ได้คอมเมนต์ฝากคอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะจ๊ะแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับคลิปนี้ MaoGaming ลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม